สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ วันนี้จะมาทำอาวุธ ultimate กันอีกแล้วนะครับ อาวุธบารูน่านั่นเองนะครับ ที่จะมาทำวันนี้ วันนี้จะมาทำหัวข้อเรื่องถอดเพชรใส่เพชรเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นอาวุธ ultimate อาวุธบารูน่านะครับ ที่ผมเตรียมมาเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ตัวนี้ดาบที่ผมเคยบวกไปใน part ก่อนๆนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมใส่เพชรไปแล้วมันได้ strength บวกสิบสามนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็วิธีทำก็จะทำตามในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เตรียมอาวุธนะครับ แล้วก็เพชรนะครับ diamond นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หุ่น หุ่นตีบวกของบารูน่านั่นเองนะครับ แล้วก็ใบถอดเพชรนะครับ ก็เตรียมสี่อย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนแรกเลยนะครับ เปิดหุ่นขึ้นมานะครับ เปิดหุ่นขึ้นมา แล้วก็คุยกับหุ่นนะครับ แล้วก็เลือกเมนูสุดท้าย เอ้ย เมนูมันบังอ่ะ เอาใหม่ โอเค เลือกของผมมันมีเพชรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอลบก่อนเนาะ ก็เลือกมาที่ลบเครื่องประดับนี่ครับ ลบเครื่องประดับบารูน่านะครับ กดลบไปเลยครับ แล้วก็ใส่อาวุธลงไปครับ แล้วก็ใส่กันแตก ใส่ใบลบนะครับ ลงไปครับ ก็กดเอาออกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ ทีนี้เพชรมันก็จะถูกเอาออกไปแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เพชรเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คุยที่หุ่นครับ แล้วก็เลือกอัญมณีอาวุธบารูน่านะครับ ตัวนี้ใส่อาวุธลงไปครับ แล้วก็ใส่เพชรลงไปครับ จากนั้นก็กดเริ่มต้นนะครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะ ไปครับ สุ่มนะครับ รอมันหมุนเสร็จนะครับ จะได้อะไรก็ได้นั้นแหละ <laughs> สำเร็จแล้ว ได้อะไรเอ่ย ได้เด็กบวกสิบสามครับ ไม่เอาครับ อืม เอาออก ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ลบ เดี๋ยวผมจะหาดูดเลือดนะครับ เอาใหม่ครับ เออ เห็นน้องผมบอกว่าใช้ประมาณสักยี่สิบใบน่าจะได้ครับ ผมก็เตรียมมายี่สิบสามใบ ดูดเลือดมา ช่องสเต็งอีกแล้ว แล้วมันต้องมานั่งทำทีละ step step แบบนี้ตลอดเลยปะ <laughs> มันน่าจะใส่ต่อได้เลยนะ อ๋อ ใส่ต่อได้นะ ถ้าเรามีบวกอาวุธเยอะๆนะครับ เรามีช่องบารูน่าหลายๆรู เราก็ใส่ต่อได้เลยนะ แต่ก็ต้องมานั่งถอดทีละอันอีก ถึง เท่าที่ผมจำได้เวลาถอดเพชรมันจะ มันจะถอดจากล่าง ถอดจากอันล่าสุดไปอันเก่าสุดเนาะ สมมุติเราใส่อันล่าสุดเป็นอะไร มันจะถอดอันนั้นก่อนนะครับ นี่ได้ พี วี พี damage หกเปอร์เซ็นต์ โห สายวอนี่ผมเอาไปแล้วนะ พอดีไม่ใช่สายวอนะครับ ขอลบออกนะ เสียดายเหมือนกันนะหน้า พี วี พี ตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ อยากได้ดูดเลือดครับ เอาไปฟาร์มมอนแบบ ตอนนี้เปลืองเลือดมากเวลาไปฟาร์มมอนนะครับ พี วี พี damage อีกแล้ว ทำไมอ่ะ ดูดเลือดมาเถอะ มัน double click ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองรอบหน้า รอบหน้า double click เอา ปิง defense rate นะครับ จะได้ อ๋อ double click ได้ครับผม double click ได้ เอาออกได้เลยครับ ก็ double click อันนี้ double click ไม่ได้ครับ ต้องลากใส่ จากดูดเลือดมา เอช พี โอ้โห ยังครับ ยังไม่ได้ครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ มี ยี่สิบ ใบ ได้อะไรก็ได้อันนั้นเลยครับ อันสุดท้ายนะครับ เอ้ย มีล้มเหลวด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันล้มเหลวด้วยนะครับ สำเร็จแล้ว ได้อะไร เด็กสิบสาม ไม่เอาทำไปเรื่อยๆนะตอนนี้ เรียบร้อยได้อะไรเอ่ย เต เอส ที เอ ครับ สิบสาม โอ้ มันได้ สิบสาม ตลอดเลยฮะ แสดงว่าสูงสุดเลยหรือเปล่า หรือว่ามีแค่ค่าเดียวที่สุ่มได้ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Attack หกสาม ไม่เอาเหลืออินกับดูดเลือดที่ยังไม่ได้ มาสักที อินมาเฉย <laughs> โอ้โห ต่อไปต้องดูดเลือดแล้วแหละ เหลือดูดเลือดยังไม่ได้ครับ ทุกค่าที่ได้ที่มันสุ่มได้มันมาหมดแล้ว ดีเฟนส์มาอีกแล้วอ่ะ ซื้อมาแพงนะเนี่ย ขอเถอะเด็กสิบสามอ่ะ ช่วงนี้ผมก็นั่งทำของบาลูน่าตัวเบสอย่างเดียวเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตัวอื่นไม่ได้ทำของเพิ่มเติมเลยนะครับ เก็บตังค์ทำแต่ชุดเบสอย่างเดียวเลยตอนนี้ เพราะว่ามันไปเวลในถ้ำลำบากมากตอนนี้นะครับ เหลืออีกเก้าใบครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อืม สเต็งอีกแล้ว ดวงมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้นะครับ ก็แล้วแต่ครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มีล้มเหลวด้วยนะครับ โอ้โห ดีนะผมเตรียมไดมอนด์มาเกิน อินอีกแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกเจ็ดใบครับ มาดูกันว่าจะได้อะไร โอ้ เดี๋ยวผมปิดช่องแชทกิลก่อนแล้วกัน อัพ ปึ๊บ เอช พี อีกแล้ว ไม่เอา มันจะได้เปล่า ป้องกันไม่เอา สเต็งไม่เอา เป็นคนอื่นเขาเอาไปแล้วนะนะ สเต็ง เหลือสี่ใบนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า สเต อ่า เอ ที เอ ครับ ไม่เอา ดวงมันจะไม่ได้หรอเนี่ย ป้องกันอ่ะ ไม่เอา คือมันออกหมดทุกค่าแล้ว เหลือค่าดูดเลือดที่ยังไม่ออก ชูชอบปั๊บปั๊บปั๊บมา แอทแทก ไม่เอา เถ่าเอ้ย อะไรเนี่ย หมดแล้วนะ อีกแค่ใบเดียวนะ เด็กสิบสาม ไม่เอา อันสุดท้าย อันสุดท้ายครับ เพียงขอให้ได้ ขอให้ได้ ดูดเลือด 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 defense เออ โอ้ย เน่าเลยครับ อือหือ เฮ้ย เก็บตังค์ซื้อใหม่อีก เนาะ ก็คลิปนี้มาทำการถอดเพชรใส่เพชรให้ดูนะครับ อาวุธบาลูน่า นะครับ เผื่อใครยังทำไม่เป็นก็ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ